สวัสดีจ้า หมกหน่อไม้กินก่อนพี่น้อง หน่อไม้ดองนี่ล่ะ ปลาแดกนัวๆ ใส่เข้าไปก่อน ใส่อีกจักหน่อย น้ำมัน ให้น้ำมันแห้ง เอามันจนแข็งสักงักเลยล่ะ ใส่หมูสามชั้น หอมปลาร้า หอมคักหอมแน่ หน่อไม้ดอง ให้น้ำมันแห้ง จนเอาเคี่ยวจนให้มันแห้งคองๆ พุ้นล่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ดองใส่หมูสามชั้น ใส่หม้อ หมกหม้อ หมกหม้อหมูสามชั้น เอาให้หมูมันเปื่อยๆ กินง่ายๆ เนี่ย ปลาแดกไหใหญ่เฮา จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย